สวัสดีค่ะ วันนี้เอาไอตากลับมานะคะ เนื่องจากว่าคราวที่แล้วเราคุยเรื่องผู้ชายมากเกินไปเดี๋ยวคนจะหาว่าเราบ้าผู้ชาย
ค่ะ
เราไม่ได้บ้าผู้ชายแต่เราขาดไม่ได้
วาย
วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องเครื่องสำอางที่ทั้งแยและอายตาชอบเหมือนกัน อารมณ์เหมือนกับเราไปเที่ยวกลางคืนแล้วก็ไปเจอผู้ชายที่เราชอบเหมือนกันเราก็ต้องแย่งกัน
ก็คือตบกันเลย
ไปถึงว่าตบแย่งผู้ชายอะเหรอ
ตบผู้ชายเลยมึงมาทำให้กูชอบทำไมเนี่ย ตีกับเพื่อนเลย
เริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
เฮ้ย
เป็นโค้ดลับเฉพาะเพราะว่าเรายืมเพื่อนมา
เออ เริ่มกันที่ตัวแรก
สเปรย์ Mattifying Spray ตัวนี้ของ Cover Effect
แบรนด์นี้อ่านว่า Cover Effect ใช่ไหม เป็นองค์หญิงแห่งการอ่านชื่อแบรนด์ผิดตลอด
องค์หญิงว่ามันแต่งตั้งตัวเป็นองค์หญิงว่ะ
ใช่ เขาก็แบบว่า เออ อ่านไม่ถูกนะ อะไรเงี้ยก็แบบก็แบบโอ้ขอโทษ
อ่ะ ตอนนี้อ่านว่าอะไร
เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้เป็นสเปรย์แต่ใช้ทีหลังหลังจากแต่งหน้าทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ฉีด ใช้ทีหลังคืออย่างนี้
ไอ้บ้าใช้ทีหลังต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ทำให้หน้าของเรามัน matte จริงๆต้องบอกก่อนว่าสเปรย์
เออ
dewy มีเยอะและแม่งโคตร
ใช่
dewy เพราะว่าบ้านเราเนี่ยสภาพอากาศมันมีความร้อนชื้นอยู่แล้ว
ถูก
เราก็จะมาสามารถผลิตต่อมเหงื่อออกมาได้เยอะทำให้หน้าของเรา dewy โดยธรรมชาติ
เดี๋ยวผลิตน้ำมันไม่ได้ผลิตตำเหงื่อ
เอาเหรอเออเดี๋ยวจะผลิตต่อมเหงื่อขาย <laughs> เอาไหมคะเห็นหน้าแห้งๆค่ะเอาไปเลยค่ะ <laughs> หน้าเราอ่ะสามารถที่จะสร้างเหงื่อได้เองอยู่แล้วไงสร้างความมันให้มาหล่อ่เลี้ยงใบหน้าได้พอสมควรอยู่แล้ว
อืมใช่ ใช อืมตัวนี้มันจะทำให้เครื่องสำอางติดทนอยู่ขึ้นด้วย แล้วก็มันน้อยลง
อืม เป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกันนะสำหรับสาวไทยที่ชอบการแต่งหน้าแล้วก็อยากให้หน้ายังดู
อืม
matte อยู่
ตัวนี้มีขายที่เซฟร่าจ้า
อย่าโอเคมาที่ตัวที่สองกันบ้างนะคะที่แยกกับอายตาชอบเหมือนกันนั่นก็คือรองพื้นนี่คือรองพื้น
เออ ค่ะ เออ
Fit Me จาก Maybelline
ตัวนี้ที่ตาชอบเพราะเขามีสีเยอะดี แล้วก็สีถี่ดี อุ้ย
จะเป็นลมแต่เอาจริงๆนะสำหรับใครที่ยังไม่มีเงินซื้อตัวนี้เราก็สามารถที่จะซื้อรองพื้นที่เป็นเบอร์อ่อนสุดกับเข้มสุดแล้วมาผสมกันให้เป็นสีเราได้นะ
อืม อืม ผสมกันได้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้คุมมันมาก ไอตาว่าได้ลุคเป็นแบบแบบสบายๆ ดูผิวๆ ธรรมชาติมาก
แล้วมันก็มีความเกลี่ยง่ายแล้วก็เข้ากับพวกเบสต่างๆของเราเป็นรองพื้นที่ใช้ง่ายอย่างเช่นอ่าไหนไปล้างจานให้ซิได้ครับผม
อืม จะชอบเก่งง่าย เอ้ย
เอ
ว่านอนสอนง่าย
อ <laughs> ต่อมาต่อมา
อันนี้ก็คือทำกึ่ง
เฮ้ยรังไข่เฮ้ยไข่
เฮ้ย
Beauty Blender เฮ้ยถูกแล้ว
เฮ้ยถูกแล้ว
Beauty Blender พร้อมรังไข่
ค่ะ ไอตาชอบเรียกกระป๋อไข่
โอ้ยหนักกว่าเดิมอีก
แต่อันนี้ใช้ดีจริงๆไอตาชอบ แต่คือต้องเอาไปชุบน้ำให้แบบว่าให้มันพองตัวนะ
คือบางคนเนี่ยไม่รู้วิธีใช้เว้ยก็แห้งๆไปเลยซึ่งแห้งๆมันก็จะฝืดๆชุ่มชื้น
แต่จะใช้แห้งๆ เอ้ย ต้องเติมความชุ่มให้มันด้วยน้ำ
ถึงเรียก Beauty Blender อยู่ปะเนี่ย
เจลหล่อลื่นเหรอ จะไปคุยกับของทางแบรนด์แต่ก็แบบถามจริงนะไอ้ใส่น้ำเนี่ยมันต้องใส่ขนาดไหนวะบอกว่าต้องขยำแบบจริงๆจนหมาดแล้วก็บีบออกสุดมันจะทำให้เกลี่ยรองพื้นได้เนียนที่สุด
โอ้โห นี่เพิ่งรู้ความจริงจากเขาอ่ะแล้วก็แย้มีเคล็ดลับในการทำความสะอาดเขาอีกอย่างหนึ่งจริงๆเขามีสบู่แต่ว่าแย้จะใช้
ค่ะ
cleansing oil ตอนที่มันแห้งอยู่เราก็หยอดลงไปเลยแล้วเราก็หยบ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 
ต่อไปเป็นแป้งฝุ่นนะคะเป็นแป้งฝุ่นที่แบบว่าใช้มาตั้งแต่ติ่งหูยันโตยันแก่ยันเฒ่าคือศรีจันทร์นั่นเองนะคะก็เวลาลงรองพื้นเสร็จก็จะอ่ะแป้งฝุ่นก่อนหนึ่งทีอะไรอย่างงี้นะก็คุมมันได้ประมาณนึงแล้วก็ไอตาชอบที่มันราคาเบาแบบเวลาเราแนะนำน้องๆนักเรียนนักศึกษาเขาก็ซื้อตามได้ง่าย
ค่ะ อย่าแล้วเหมือนในเซเว่นมีขายใช่ไหม
ใช่มีขายในเซเว่นไซส์นี้แหละเพราะนี่ก็เล็กแล้วถ้าเล็กกว่านี้ก็คือทาได้แค่ติ่งหูแล้วค่ะ
แต่ว่าจะเป็นไซส์เล็ก เออ อันนี้ยาก็ชอบเช่นเดียวกันก็คือเอาง่ายๆว่าไม่เปลี่ยนสีรองพื้นของเรา
อืม ตัวถัดไปเป็น
แป้งวิ่งรันแรนรันจริงๆแล้วอันนี้เขียนว่าแรนแต่เขาบอกว่าออกเสียงว่ารันค่ะ
รันมันปกปิดแต่ว่ามันก็ยังดูไม่หนามากปกปิดดีอ่ะ
แต่เหมือนเขาจะมีแค่แบบเบอร์เข้มสุดคือสามสามป่ะ
ไอตาใช้สามสามนี่แหละแต่ว่าจะขาวกว่าผิวไอตานิดนึง
ราคาสูงพอสมควรนะประมาณ เจ็ดแปดร้อยป่ะอีกอันหนึ่งที่ดีมากๆเลยคล้ายแป้งรันก็คือ
อืม
ลักซิโอของจิ๋ว
เออ
โคตรดีโอเคต่อมาต่อมา
เป็นอะไรดี
อ๋อเราไม่มี contour ปกติไอตาใช้อะไรนะ
ทาร์ตก็ใช้เดอะบาร์มก็ใช
ทาร์ตก็ดีนะ เดอะบาร์มก็ดีนะไอสีเหลืองปะเราอะใช้เดอะบาร์มสีเหลืองเหมือนกันไอที่เป็นแบบว่าชะนีอย่างนี้
้ ใช่บาฮามามาม่า
สีเหลือง จะบอกว่าอันเนี้ยแยใช้หมดไปสองแล้วอะเพราะมันเป็น bronzer ที่เป็นสีแบบค่อนข้างจะน้ำตาลอมเทา
แต่อันนั้นน่ะสีสวยสีสวย
ต่อมาไฮไลท์กันบ้างซึ่งแย้กับไอตาก็ลงความเห็นกันว่าเบคก้าเป็นสิ่งที่พวกเราชอบ
ใช่ ไฮไลท์ก็ต้องแบบก็ต้องแบรนด์นี้ปะวะถ้าถามว่าใครจะอยากได้แบบว่าข้างหน้าเป็นสีเทาๆเงินเงินเงี้ยก็คือผ่านก่อนพักก่อนแต่อันนี้คือคือเป็นความไฮไลท์ผิวดีไฮไลท์ลูกคุณหนูมันเป็นความเงาเงาที่ดูตกกระทบแล้วดูผิวสวย
อืม ขนาดนี้ป่ะ แต่แย้จะชอบสี Champagne Pop เนื่องจากว่าฉีสีเนื่องจากว่าฉี <laughs> พูดผิดไม่ได้เลยนะลุมกูใหญ่เลยคือเนื่องจากว่าสี
<laughs>
Champagne Pop เนี่ยมันจะมีความทองและแย้ชอบสีทองปลายจมูกจุบุปากหรือจะเป็นหัวตาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ที่ตาถือเนี่ยเป็นสีโอพอลเนื้อมันเนี่ยเวลาเงาอ่ะมันไม่ได้เป็นเงาแบบเม็ดใหญ่ๆอ่ะมันเป็นความแบบละเอียดละเอียดเลื่อมๆดูผิวกรุ
อ่ะโอเคจบแล้วไฮไลท์
ๆอ่ะ
นะคะอันนี้ก็ซื้อได้ที่เซโฟรา
ต่อไปเป็นอะไรดี งานตาไหมยกย่องให้ตัวนี้เลยนะคะของฮูดาอ่านว่าฮูดาหรือฮูดา
ที่สุด ก็ถ้าอ่านแบบไทยก็ฮูดาแต่ถ้าอ่านแบบฝรั่งก็ฮูดา
ญี่ปุ่นนะ
ฮูดา
แอฟริกา
ฮูดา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 
<laughs> นี่เป็นงานตาที่แบบว่าสีแน่นลืมถามว่าแต่งไปไหนวะ
บอกเลยว่าเวลาเปิดมานะเราจะรู้สึกว่าเราชอบสีพวกนี้สีนี้ชอบสีเนี้ยแบบยูนิคอร์น
ไปปรากฏ
ไม่ได้ใช้เพราะว่ามันมันดูเกินไปอะ
palette นี้คุณภาพเนื้อสีดี pigment ดีจริงๆถ้าใครชอบแต่งสีโทนนี้อะนะ
ครบถ้วน
เออแต่ถ้าใครแบบว่าแต่งหน้าเบาแต่งหน้าน้อยก็ไม่ต้องซื้อก็ได้เพราะว่าสีมันก็แบบ
จีจ๊าดอ่ะทีนี้มาที่ blush on กันบ้างนะคะซึ่งเราลงความเห็นเหมือนกันว่าเราชอบของถูก
นี่ จริง
Oh my blush
ใช่ Oh My Brush อันนี้คือแบบสีดีมาก
นี่ยาชอบเบอร์เจ็ด
นี่สีแบบ เต็มเต็มตัดชัดชัดเจนมากว่าสีแบบแน่นสุดไรสุด เวลาจิ้มอะต้องจิ้มเบาๆ เพราะว่าสีนางแน่นมากเลยมาก
เออ
และบางทีก็แบบว่าเออนึกไม่ออกก็เอาทาตาแม่งแก้มสีเดียวกันตาสีเดียวกันก็ทาไปเลย
นะ เพราะมันเป็นการแก้ปัญหาที่ดีว่าแก้มกับตาคนละโทน
ขี้เกียจคิด ใช่
เออ อันนี้ก็ทำให้ทุกอย่างมันดูละมุน
ก็เลยทาปากไปด้วย ทาจมูกไปด้วย ทาคิ้วไปด้วย
โอ้ยจับฉลากแต่งหน้า
จับฉลาก เอ
จับฉลาก
อแม่ถ่ายกับไอตานะ
อ้าว อะไรวะ ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการทาปากนะคะ ถ้าเราหยิบขึ้นมาเป็นอายไลเนอร์ทานะ
อ่า แล้วก็จับมา เออ ใครอยากดูคอนเทนต์นี้นะคะ คอมเมนต์บอกได้เลย
เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะฮะ
อันนี้ เก้าสิบเก้า บาทราคาถูกเวอร์
คอนซีลเลอร์
เป็นตัวที่เพิ่งออกใหม่ของ Tarte แล้วตาลองแล้วแต่ใช้ใช้ดีแต่ชอบ
อย่า ก็ต้องยอมรับว่าข้อเสียเขาคือเวลาที่เขาบึกหัวเขาใหญ่มาก
หัวใหญ่
เนี่ยเห็นไหมหัวมันใหญ่แล้วเวลาที่มันมันดึงเจ้าคอนซีลเลอร์ออกมาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นปริมาณที่เยอะเกินไปนึกออกปะ
มันจุ ใช่ต้องแต้มแต้มเบาๆ แต่ว่าเนื้อดีปกปิดดีแต่ชอบ
ที่สำคัญมีหลายเฉดสี ต่อมาต่อมา
อ่ะเป็นงานตามาสคาร่า
มาโจลิก้า
ของแบรนด์นี้ตาใช้ทุกรุ่นของเขาเลยนะ มันจะมีประมาณ สามสี่ รุ่นได้ดีหมดทุกอันเลยชอบมาก
อืม เออ แต่แย้จะชอบรุ่นนี้สุด Lash King อะไรเนี่ย
ใช่มันจะหนา
มันจะมีความหนาแล้วก็งอน
ใช่ แล้วก็ฟู อันนี้ก็แอบงานตาเหมือนกันนะ
อืม Urban Decay
คืออันเนี้ยซื้อมาไม่เคยได้ใช้เป็นอะไรเลย แต่ก็จะทาแบบหัวตามั่ง เฮ้ยเอาอะไรทาทำไม glitter มันใหญ่ขนาดนี้ โอ้ชอบชอบ
เนาะใหญ่แล้วก็วิงแล้วก็แบบเห็นชัดระยะไกล
นี่เคยเจอผู้ชายทักว่าแบบเฮ้ยอะไรติดหัวตาเปล่าจ้านี่ก็แต้มไปเลยอะหัวตาขาวเบิกเบิกตาอะไรอย่างงี้
อืม โอ้
ชิ้นต่อไปก็คืองานปากแล้ว
งานป่าเดี๋ยวเริ่มที่ลิปนูดก่อนนี่เลยของ
อ่า
แม็ก ค่ะ
อ่า อันนี้สีเบทดี้
นี่ Velvet Teddy
ใช่ เป็นสีนูดที่แบบผิวเข้มใช้ได้
ยาทาสีนี้จะดูเรียบร้อย
ทาแล้วสุภาพเลย
รอด
จากปกติผู้ว่าไง คอยดู
เออ พี่แยวันนี้เป็นไงบ้างคะ
อ๋อ ก็อากาศดีเหมือนกันนะคะ
โอ้ยร้อนจะตาย
โอ๊ย
พอเราไม่ได้
ทาทา
วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะตามีความสุขมากเลย ก็คือทาแล้วมันจะได้โทนแบบความสุภาพ ความเบาความเออ
เนาะลุคผู้ดีอ่ะ
อ่ะ ต่อไปเนื้อ gloss เลยค่ะ ความเนื้อ gloss นะคะตาให้เลยเบกก้า
จริงเบคก้ารุ่นนี้เป็นอะไรที่ดีมาก
จะเป็นสีที่แบบเบาๆจะไม่
สีไอตาชมพูกะปิ
สี
มาที่สีแย้บ้างสีแย้คือเป็นสีที่เอาไว้ท็อปตรงปากตรงกลางปากทำให้ปากมันดูแบบว่ามีมิติ
เออ อืม เป็นไงคะ จะบอกว่าลิปกลอสอะ
เห็นปะ
โอ้สวยอะ
บางทีเขาไม่ได้มีเฉดสีเยอะ เพราะฉะนั้นเราชอบสีอะไรเราทาลงไปก่อน แล้วเราก็เอาลิปกลอสเนี่ยมาทา top ทับ แล้วก็จะสวย
มาทาท็อปทับ
ทำให้ปากดูฉ่ำมากขึ้น อันนี้หอมด้วยนะ
อุ้ยอันนี้หอมกลับมาที่ชิ้นสุดท้ายกันบ้างสำหรับน้ำหอม
ชิ้นสุดท้ายนะคะก็คือ
นี่เลยค่ะโกลเอ
น้ำหอมเนี่ยขาดไม่ได้สมัยก่อนเนี่ยตาเป็นคนไม่ใช้น้ำหอม พอโตมาเออมันจะเป็นขึ้นมาแล้ว แต่ก็ไม่ใช่แบบว่าฉีดอะไร
เดี๋ยว
อันนี้กลิ่นดีชอบ
นะเป็นกลิ่นที่ดูแพงดูไฮโซ
จริงดูผู้ดี
แล้วแล้วเวลาเราเดินผ่านผู้หญิงคนที่ฉีดอย่างเงี้ย เราก็จะจำได้เลยว่าเขาใช้โกเอ
มันอาจจะไม่ได้ดูแบบว่าผู้ใหญ่เกินไป แต่ก็ไม่ได้ดูแบบสดใสร่าเริงจนเกินไปเป็นกลิ่นที่กำลังดี
เนาะ
อืมเอ้ยฉีดร่องนม อ่าร่องนมหอมเลย <laughs> แล้วก็ทำให้ดูแพงดูรวย
เออ แต่ช่วงไหนที่แย้ไม่ค่อยมีตังค์จะใช้ Davidoff Cool Water ของผู้ชาย
เออเพราะอะไร
เพราะว่ามันเหมือนกับมีผู้ชายกอดตลอดเวลา
เอ้ยจริงๆแต่ก็ชอบน้ำหอมกลิ่นผู้ชายนะน้ำหอมผู้หญิงบางทีมันจะหวานหวาน
เลี่ยน มันจะเหมือนกับเพิ่งอาบน้ำเสร็จตลอดเวลา
อาบน้ำเสร็จหลังจากอะไรล่ะหลังจาก
หลังจากที่ตื่นมา
อ่า
ไอตาแบบว่า ลงต่ำตลอดลงล่างตลอด
ชงตลอดไหน
อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเครื่องสำอางสกินแคร์น้ำหอมต่างๆ ที่เราชอบตรงกันพอดีเป๊ะถูกต้อง
ก็เลยจับคู่มาให้ทุกคนดูกัน
อย่า ดังนั้นนะคะ ใครที่อยากจะลองตรงลองตำอะไรก็ลองไปหาซื้อมาใช้ได้นะคะ ใช้ดีก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยเด้อ
อืม
แล้ววันนี้นะคะ แย้กับไอตาก็ต้องขอลอนไปก่อนไปก่อนสวัสดี
ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ